สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องเซย่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องเซย่ากำลังเดินเข้าไปข้างในนะคะ สวยมากเลยนะคะ น้องเซย่ากาตุกติ๊กตุกติ๊กด้วยนะคะ แล้วน้องเซย่าก็เจอที่เลี้ยงพี่ม้า น้องม้า แล้วก็พี่ม้าค่ะแม่ม้าด้วย แล้วก็เจอม้าตัวปลอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เจอม้าตัวปลอมห้ามขึ้นไปนั่งนะคะ
ใช่เขามีป้ายไว้เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นรถกระเช้านะคะ
โอเค
เราถ่ายรูปตอนนี้เราอยู่กัน บนกระเช้าลอยฟ้านะคะ
ตื่นเต้นมากๆเลย
มากเลยใช่ค่ะ
แล้วกลัวอะไรคะ
กลัวรองเท้าหลุดค่ะ
แต่ก็ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้แดดมันร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนมากเลยใช่
อื
ค่ะ
ม
เล่นอีกกิจกรรมเดียวก็พอแล้วนะคะ
วันนี้แม่เลยพาเล่นแค่หนึ่งอย่างพอเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาตอนเย็นๆค่อยมาเล่นใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าแม่พามาขับรถ โอเคไหม
โอเคโอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวพอเราลงจากรถกระเช้าแล้วเราก็
ไปเที่ยวที่
นี่เราลงจากรถกระเช้าเราก็ไปดูอะไรกันคะ ลงจากรถกระเช้าแล้วเราจะไปดูต้นอะไร
ต้นไม้หัวใจค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ
อันนี้เราผ่านอะไรที่เขาทำอะไรกันนะ
ว้าวค่ะ
บอลลูนหรือว่าวก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เราถึงแล้ว
แล้ว
ถึงอะไรนี่ ถึงอะไรคะ
ถึงต้นไม้หัวใจค่ะ มันเป็นต้นไม้สองอันนะคะ แล้วมันประกบกันแล้วมันกลายเป็นหัวใจไปเลย
ใช่
นะคะ
สวยมากๆเลยนะอันนี้ ดูเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วน้องเสียกำลังเดินเข้าไปนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าว น้องเสียกำลังเข้าไปแล้ว
เข้าไปใน เป็นรังนกค่ะ น้องเซียเป็นนกค่ะ
อ้าว <laughs> อ่า นี่ไง
นี่ค่ะหัวใจ
สวยมากๆเลย
นะคะ
ดูสิ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เจอกลับมาเจอพี่ม้านะคะ นี่ค่ะพี่ม้า
แต่ย่าบอกแม่ม้าไว้เหรอ อ้าว เต้นให้พี่ม้าดูนิดนึง
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเต้น
พี่ม้าดู พี่ม้าดูน้องเซียเต้นหน่อยแล้ว
พี่ม้าดูคลิปน้องเชยะด้วยนะ
<laughs> น้องเซียกำลังทำคลิป อ่ะเต้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กให้พี่พี่ม้าดูใหญ่เลย อ้าว กำลังเดินออกแล้วเร็ว
แต่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเซย่าชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
น่าค่ะ
โอเค
โอเคบา
บายบา ย
ย